I was busy thinking.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเล่าเรื่องตลกที่แม็คโครให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็ มีภาพประกอบ เอ้ยมีวิดีโอประกอบนะครับ ก็คือแฟนผมนะครับเขาจะเปิดร้านนะครับ เปิดร้านพวกร้านขนม อยากทำขนมนั่นแหละครับ เราก็เลยไปช็อปกันที่แมคโครนะครับ เพราะว่าของถูกแล้วก็นี่ครับของที่ซื้อนะครับ เต็มรถเลยนะครับ ก็ สินค้าเนี่ยประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ เอ้ยน่าจะประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ กะว่าจะรูดบัตรนะครับ แต่ว่าทำไมเน็ตไม่เดินเนี่ย กะว่าจะรูดบัตรนะครับ แล้วก็ทีเนี้ย บัตรที่มีอยู่ตอนนั้นก็จะ มี First Choice นะครับ มีกรุงเทพ แล้วก็มี TTB นะครับ ก็เลยกะว่าจะรูดซื้อของนั่นแหละครับ แต่พอตอนไปเข้าแถวนะครับ แล้วก็สแกนนะครับ เราก็ควักใบออกมาปุ๊บ ควักบัตรออกมาปั๊บ เขาบอกว่า ไม่ได้จ้ะนะครับ ไม่ได้จ้ะ บัตรที่ร่วมรายการจะเป็น uob แล้วก็ Citi เท่านั้นนะครับ นี่เขาก็มีโฆษณาบอกนะครับ ผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับเนี่ย เขาบอกเนี่ยเห็นไหมชำระได้ ใบไหนก็ได้นะครับ ของ uob เนี่ยใบพวกเนี้ย ชำระได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะรูดได้นะครับ เครือ uob นะครับ กับ แมคโครนะครับ เขาดองกัน แล้วก็ อีกแบรนด์หนึ่งก็จะเป็น Citi นะครับ Citi ผมเห็นมีคนมาสมัครด้วยเป็น Citi แมคโครนะครับ แล้วก็ uob แมคโครเนี่ย ถ้าสมัครก็ แนะนำให้แบบ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ หน้านี้ให้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าสมัครบัตรเครดิตของเครือ uob แล้วก็มี Citi ด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆจะ ต้องเข้ามาดูที่คลิปผมนะครับ ผมก็จะ แปะไว้ที่คลิปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่หน้า โปรไฟล์ของผมก่อนนะครับ อ้าว ไม่ใช่ ไปที่หน้าโปรไฟล์ของผมก่อนนะครับ ให้ดูโดยรวมนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับ ใกล้จะแสนซับแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วก็ อยากจะ ดูคลิปไหนก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมก็สอนมั่วซั่วนะครับ สอนแต่งรูป สอนถ่ายรูปนะครับ รีวิวบัตรเครดิต รีวิวอุปกรณ์กีฬา รีวิวมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับ ก็ ไม่อยากให้ YouTube เขาว่างนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำต่อเนื่องเนี่ย เดี๋ยวมันจะลดการมองเห็นนะครับ ขนาด ตอนเนี้ยการมองเห็นแค่ 40 เห็นไหม 30 20 ก็ยังมีเลยนะครับ แต่ว่าต้องทำนะครับ ไม่งั้นมันจะหายนะครับ มันจะจมแล้วก็ มีเป็นลิงก์ Affiliate โปรแกรมแทนนะครับ ก็ชอบคลิปไหนก็กดเข้ามาดูได้เลยนะครับ ผมก็จะแปะไว้ให้นะครับที่ description นะครับ แล้วก็คำอธิบาย คอมเมนต์นั่นแหละครับ ก็มีลิงก์อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีพวกสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ แบรนด์ดังๆ ก็กดลิงก์ผมแล้วก็สมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ มีสินเชื่อบ้านนะครับ ขอสินเชื่อบ้านออนไลน์นะครับ รีไฟแนนซ์บ้านออนไลน์ก็มีนะครับ แล้วก็จะมีพวกสั่งซื้ออุปกรณ์กีฬาออนไลน์นะครับ ช้อปปิ้งนะครับ ซื้ออุปกรณ์ IT นะครับ มือถือออนไลน์นะครับ ประกันรถยนต์ขอสินเชื่อรถยนต์ออนไลน์นะครับ เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada ออนไลน์นะครับ ก็อยากจะ support กันก็ง่ายๆครับ อยากจะซื้อของอยู่แล้วก็ผ่านลิงก์ผมนะครับ ผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะแปะหน้าของ uob ให้นะครับ ก็จะอยู่แถวๆนี้แหละครับ เพื่อนๆลองไล่ดูนะ uob กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้าสมัครของ uob นะครับ uob เนี่ยเขาดีลแล้วนะครับกับ แมคโคร ก็คือสมัครส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอดูตรงนี้อีกทีนึงแล้วกันนะเพื่อความชัวร์ หน้าหลักตรงนี้เห็นไหมครับปึ๊บนี่ดูทีนี่ใบไหนบ้าง เนี่ยเห็นไหมเยอะแยะเลยนะครับ ใบพวกเนี้ยนะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อนะครับ นี่เลยก็จะมีอะไรบ้างนะครับ มีเป็นเดี๋ยวไล่ทีละใบแมคโครนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงแมคโครวันนี้ป้ายยาแมคโครนะครับ มี Lazada ครับ Lazada แถมกระเป๋าเหมือนกันนะ แล้วก็พรีเมียร์ก็มีแถมกระเป๋า ตัวนี้ครับก็แถมกระเป๋าเหมือนกันนะครับ privimile เนี่ย อันนี้ไม่ได้ อันนี้ preferred ครับ preferred อันนี้ไม่ได้แถมกระเป๋าแล้ว แล้วก็โยโร่ครับ ก็ไม่ได้แถมนะครับ เป็นรับเป็นเครดิตเงินคืน 2,000 แล้วก็ Ready ก็ไม่ได้แถมครับ เป็นเครดิตเงินคืนนะครับ โอเค วันนี้เรามาที่พระเอกของเรานะครับ ก็จะเป็นแมคโครนะครับ แมคโครมีอะไรบ้างตอนนี้ที่เป็นโปรนะครับ กำหนดหมดเขตถึงนะครับ 31 มกราคมสมัครได้แล้วนะครับ 31 มกราคมปีหน้า 67 นะครับ ก็ได้พวกนี้ครับ รับสูงสุด 12,000 คะแนน uob Reward นะครับ 12,000 คะแนนนะครับ บวกบัตรกำนัลแมคโครมูลค่า 1,000 บาท มูลค่านี่ไป 13,000 แล้วนะ แล้วก็ใช้ 2,000 คะแนนนะครับ ตรงนี้ ใช้ 2,000 ตรงนี้นะ แลกรับกระเป๋าเดินทางครับ ตัวนี้มูลค่า 9,590 นะครับ ขนาด 26 นิ้ว 1 ใบ โอ้โห แค่นี้ก็คุ้มแล้วไหม คุ้มแล้วนะ คุ้มแล้วนะ แล้วก็มี2 point นะครับ รับ 2 คะแนน สะสม uob Reward นะครับ ทุกวันที่ 16 แล้วก็1 point สำหรับยอดใช้จ่ายที่แมคโครและที่อื่นๆนะครับ รับบัตรกำนัลแมคโครมูลค่า 500 แล้วก็แลกรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 100% นะครับ สุดยอดอย่างเคมนะครับมาดูเพื่อนๆก็เลือกข้อมูลบัตรก่อนนะครับ อยากได้บัตรใบไหนก็เลือก แต่ว่าใบนี้ขอป้ายเป็นแมคโครแล้วกันนะครับ อายุนะครับ 20-60 ทำงานมาแล้ว 4 เดือนผ่านการทดลองงานแล้ว อันนี้คะแนนสะสมบอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับมีที่เพิ่มมาก็จะเป็นบัตรชมภาพยนตร์ 69 บาทนะครับ SF ทั่วประเทศ 2 ที่นั่งต่อเดือนนะครับ แล้วก็เครดิตเงินคืน 1% ที่ปั๊มเชลนะครับ ยอด 800 ขึ้นไปนะครับ ปีแรกค่าธรรมเนียมฟรีนะครับ ปีที่2 19,000 นะครับ อันนี้คือใบหลักนะ ใบเสริมอยู่ที่ 950 นะครับ แล้วก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมปีแรกเมื่อมียอดรวมนะครับ 200,000 บาท ดอกเบี้ย 16% นะครับ ผ่อนชำระขั้นต่ำ 5% เบิกถอน 3% พวกเนี้ยอย่าไปเอานะครับ ก็แนะนำให้ 0% บัตรเครดิตที่ดีที่สุดคือรูด 0% นะครับ ถ้ามันมีเปอร์เซ็นต์แบบนี้ผมไม่แนะนำแหละ เอา 0% ดีกว่านะครับ ไม่ต้องเสียดอกด้วย คุ้มสุดนะครับ เนี่ยเพื่อนๆกรอกข้อมูลได้เลยครับ ชื่อเบอร์โทร อีเมล อาชีพ รายได้ต่อเดือนนะครับ แล้วก็เลือกบัตรนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็นี่ครับ ยินยอม แล้วก็ตกลงนะครับ เดี๋ยวเรื่องส่งไปที่เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ ก็คุยกันว่าต้องสมัครยังไงอะไรยังไงนะครับ เอาเอกสารนัดรับนัดส่งก็คุยให้เรียบร้อย มีคำถามก็คุยได้เลยครับ ขี้เกียจอ่านก็ไปถามทีเดียวนะครับ โอเค อันนี้เป็น uob ครับ ส่วน Citi เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยก็ได้นะครับ Citi ตัวที่เป็น Affiliate ที่ผมทำยังไม่มีของ แมคโคร นะครับ จะมีใบอื่นแทนนะครับ เพื่อนๆ อยากได้ใบอื่นๆก็ได้นะ มันก็จะเฉพาะทางก็จะมีเป็นนี่ครับ Mercedes นะครับ สายการบินนะครับ มี Grab ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็มีการแถมของอยู่เหมือนกันนะครับ ที่แถมของก็จะมีนี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็แถมของนะครับ เป็นบัตร Citi นะครับ อันนี้ Citi อะไรอ่ะ บัตรเครดิต Citi Premier นะครับ ใบที่แถมอีกก็จะเป็น เดี๋ยวนะ มีอีกใบหนึ่งผมเห็นอยู่ นี่ครับ Royal Orchid Plus Select นะครับ มีแถมด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถหาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อ่าน Ready Credit ด้วยนะครับ Ready นะ Ready Credit นะครับ นี่ก็แถมกระเป๋าเหมือนกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ไลค์แชร์ติดตามด้วยครับ สวัสดี บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ